ทุกคนว่าอันนี้แพงไหมคะเป็นต้นไม้แปดสิโคนค่ะชอบบี้ดูแล้วนะชอบบี้ชอบขย่บดูแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าเอาไปเช็ดนะคะถ้าทำความสะอาดดีๆน้องสวยนะสวยมากชอบอยากได้ค่ะแต่มัน89อะ่ะเนี่ยค่ะฉันก็กลัวมันตกหยิบไงวะนี่ค่ทุกคน น้องสวยไหมอ่ะอยากได้จังเลยอะ่ะเอาไปทำความสะอาดน่าจะสวยเอาไปไหมอ่ะก็จะไปหาเพื่อนด้วยก็จะไปทำสะอาดด้วยข็อเป็นเหมือนหยกนะคะเป็นเหมือนหิอนอะ่ะเนี่ย Vi, vi väntar på henne här. Hon säger att hon ska komma. Men vi vet inte vart vi ska åka. Kanske den här sidan eller den här sidan. Jag hon bor i ja. dig här. Ja. Är du säker? Hon säger att hon ska komma och hämta. ผูอดูเวตอ๋อเดชุกิแอดโอเคเพื่อนกูไปอยู่ไก่ทะเลาหุ่นข้อมือหุ่นข้อมือพวกนี้ก็จ้ไว้เดยวสวอร์อร์เมย์วัดออเด้งคุณเ ຢໍເວດັນຕາຫຸນອງຕິແມ່້ອງດຫຸອງຕ